นี่เราจะมาดูกันนะครับว่าจากบ้านผม ไปดอยปุยมันจะกี่กิโลกันนะโหตรงนู้นคือเมฆมากเลยนะ เห็นปะเฮ้ย มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ทุกคนผมมีข่าวร้าย วับเอาแล้วครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เย้โจกลับมาแล้วนะฮะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดถึงผมนะฮะแล้วก็ผมจะบอกกันเลยนะฮะว่าคลิปตรงเนี้ยที่ผมกำลังถ่ายอยู่อะในคลิปอะผมลืมเปิดคลิปเว้ยผมก็เลยแบบว่า ไอคลิปที่เปิดคลิปอะคือมันหายไปไหนไม่รู้นะก็เลยเอาคลิปเนี้ยเป็นคลิปเปิดละกันโอเคครับทุกคนไปดูคลิปกันต่อเลย let's go เฮ้ยครับทุกคนตอนนี้ผม เตรียมตัวเสร็จแล้วนะ ก็ผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับว่าทำไมผมถึง หายไปจากช่อง YouTube นานนะฮะแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะผู้ชมน่าจะหายไปเยอะมากๆเลยนะ อยากจะให้ทุกคนรู้นะครับว่าช่วงนี้ผมสอบนะครับ แล้วทีนี้ก็แบบว่าผมอยู่ม.6 แล้วด้วย ผมก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีเวลาจะมาทำ YouTube ผมว่าอยากทำไหมก็อยากทำอยู่นะทุกคนแต่ว่า มันแค่แบบไม่มีเวลานะ แต่ว่าวันนี้เรากลับมารันวงการกันนะฮะไปฮะทุกคน
Wow.
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สักที่นี่แหละไป เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะทุกคน ก็เช้านี้ พ่อทำสปาเกตตี้ให้กิน เย่ แล้วก็ดู พี่อาร์มไปด้วยนะครับ ใช่ไหม ไปกินข้าวก่อน วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าจากบ้านผม ไปดอยปุยมันจะกี่กิโลกันนะ ตอนนี้ผม reset ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาดูซิว่า เราจะขับกันกี่โล Let's go โหตรงนู้นคือเมฆมากเลยนะทุกคน เห็นปะ เมื่อกี้เหมือนแบบโฟกบอกผมว่าฝนมันตกนะ แต่ตรงนู้นแม่งครึ้มจริง ดูดิ ฝนจะตกไหมวันเนี้ย มาถึงแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมา ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จอดรถไว้ตรงนี้ แต่ว่าระหว่างเดินทางมา รองเท้าเสีย ทุกคนดู เชี่ยแม่งหลุดออกมาเลยอะ แล้วตะกี้ผมเกือบล้มนะฮะเพราะว่าขับอยู่แล้วก็ทีนี้จะจอดใช่ไหมแล้วเราต้องเอาขาลงอะเสร็จแล้วไอ้เนี่ยไอ้เชือกเนี่ย ไม่ใช่เชือกดิมันคืออะไรไม่รู้เนี่ยที่มันหลุดออกมาคือมันไปเกี่ยวกับไอ้พักเท้ารถอะแล้วผมก็จะล้มแล้วทุกคน โอเคตอนนี้โฟกยังไม่มานะฮะเดี๋ยวเรา รอโฟกกันมาดูว่าโฟกจะมากี่โมง ตะกี้เผื่อทุกคนเห็นไม่ชัดนะฮะว่ามันพังยังไงดูนะ <laughs> มันออกมาอย่างนี้เลย ดูดิ
Wow.
ผมควรดึงออกดีไหมเพราะว่าแบบมันจะไปเกี่ยวอ่ะหรือว่าใส่ไว้อย่างนี้ดีวะ ดูดิ พังอะไรไม่พังมาพังวันนี้แล้วก็ เห็นในแง่งๆตรงนั้นไหมไปเกี่ยว รอยโฟกันนะฮะ ดูว่ามันจะมากี่โมง ตอนนี้คือเวลาประมาณ เที่ยงแล้วนะ เที่ยง 24แล้วแบบ โคตรร้อนอะตอนเนี้ยตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเย็นกว่านี้ไม่ใช่ ร้อนใช่ไหม เฮ้ย มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาใส่เสื้อขาวด้วยทุกคนเขาไม่ได้ใส่เสื้อแบบใส่เสื้อดำแล้ว ไอ้เหี้ยวันนี้มาเป็นยินหยาง หายไปไหนมาครับ หายไปไหนมาครับ
กินข้าวกินข้าว
อะไรนะ
กินข้าวกินข้าว
มันกินข้าว ฝนตกเหรอ
ได้บ้านกูฝนตก
ไอ้เหี้ยทุกคนดูฝนตกโอ้ โห โว้คนรถโคตรเขื่อรถโคตรเขื่อ
โอ้ยเฮียรถคุณบ้านคุณไม่
โอเคครับทุกคนตอนนี้โฟกมาถึงแล้วนะครับวันนี้เรามาในธีมหยินหยางนะฮะ มึงว่าด้านบนมันจะเย็นไหม
เย็นดิ
ใช่เหรอเวลานี้เนี่ยนะ
เออ เย็นดิ
มันยังเย็นอยู่เหรอ
ถ้าดอยปุยอะเย็น
ฮะ
ถ้าดอยปุยอะเย็น
หรอ
เออ เย็นเลยอะ
มันจะกูเห็นด้านบนมันเป็นแบบเป็นหมอกเป็นอะไรอยู่เลยอะ เมฆมันลงอะ
อืม
ไม่รู้อะ
เย็นอยู่แล้วเชื่อกู
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะฮะว่าดอยปุยจะเย็นจริงเหมือนที่ไอ้โฟกบอกหรือเปล่านะครับทุกคน
อ้ายรถพี่เท่จังครับ
<laughs> เนี่ยฮะR15 สองลำ ครับก็เดี๋ยวเรา จะไปกันเลยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขับรถกันดีกว่าแล้วไปเจอกันบนดอยปุยบ๊ายบาย Let's go let's go
เพื่อทีมไหนวะเนี่ยดำขาว
เออทีมดำขาววัตปาก ยิงหยัง อุ้ยเฮียจอดนาน
3 2 1
ร้อนตูดร้อนตูด ไปครับทุกคน
ไอ้เหี้ยน้ำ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 
เดี๋ยวกูนำก่อนก็ได้ โอ้ยร้อนตูดร้อนตูด ตูดร้อนมาก ทางมันแคบจริง
มันน่าจะเย็นอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยไม่ลืมอัด
เดินลงได้ไม่หมดอ่ะ
เหรออ้าวไอ้เหี้ยอัดอยู่นี่ว่ะ
แนะนำ
ทุกคนผมมีข่าวร้าย คือ ตอนขับขึ้นมาผมไม่ได้อัดเลยเชี่ย <laughs> ไม่ได้อัดคลิปเลยตอนนี้นะครับ
กำลังมันๆเลยม่วนๆอ่ะ
เออ ผมกดอัดไปแล้วแต่แม่งก็เหมือนแบบมันไม่อัดให้ผมปะ ตอนนี้เราถึง ดอยปุยแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
แล้วถนนโคตรลื่นอ่ะ
เฮ้ยแต่แลกกับบรรยากาศเย็นนี่ก็คุ้มอยู่นะ
เออ ตอนนี้ขึ้นมาก็เย็นสบายนะทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน ไปทุกคน ฮะ
ไกลไหม
ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ ตอนแรกกูนึกว่าไกลมากแต่ก็แบบไม่ไกลขนาดนั้น โอ้ มันดูตรงไหนได้บ้าง ว้าว ใครไม่เคยมาเชียงใหม่ต้องมาลองจริงๆ โคตรดีอ่ะ อากาศไม่ได้แบบ ตอนแรกนึกว่ามันจะร้อนแต่ว่าแบบมันเย็นกว่าที่คิดนะทุกคน ว้าว จริงๆที่แบบพูดเสียงเบาคืออายเว้ย เชี่ยโคตรเจ๋งอ่ะ โอเคผมขอตัวไปพักแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาถ่ายต่อ แอบร้อนอยู่นะ
ไปนั่งอยู่บนนู้นไหม
ไปไหนนะ
ทางนู้นอ่ะกูชอบอยู่นู่นมากกว่า
ก็แบบ โคตรร้อนอ่ะตอนเนี้ยตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเย็นกว่านี้ไม่ใช่ ร้อนที่หาย อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาใส่เสื้อขาวด้วยทุกคนเขาไม่ได้ใส่เสื้อแบบใส่เสื้อดำ อะไรนะ มันกินข้าว
ตรงนี้มันร้อน
แต่ไป โอเคครับจะบอกเลยนะทุกคนคือที่นี่มันสวยมากเลยนะตอนนี้เราออกมานอกฝูงชนนิดนึงนะฮะเพราะแบบไอ้ตรงนู้นอะเห็นปะ ที่เขายืนกันอะคือคนลุ่มล่ำซ้ำเบ่งเลยอะทุกคนลุ่มล่ำเลยอะ
ลืมล่ำอ่ะลืมล่ำอ่ะ
มันบอกว่ามันจะรอผมนะแต่ว่า <laughs> แม่งไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วไอ้ตะเกียไอ้ตอนขับมาเจอด่านด้วยเว้ยไอ้เชี่ยคือด่านเขาเก็บหรือยังหรือว่ากำลังตั้ง
เออ เก็บละเก็บละเก็บละ
ดีนะเราออกช้าถ้าสมมติเราออกเร็วกว่านี้เราโดนรวบเลยอะ คือถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะทุกคนมันจะแบบว่า ถ้าเย็นมันจะมีหมอกใช่ปะช่วงเย็นกับช่วงเช้านะทุกคน แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าใครจะขึ้นดอยปุยจริงๆนะผมแนะนำว่าแบบว่า หามอไซค์อ่ะขึ้นมาคือได้ feel กว่าเยอะมากแล้วก็แบบว่า ถ้าสมมติว่าแบบต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดขึ้นมาอย่างงี้ใช่ปะก็เอาเป็นแบบ เช่ามอไซค์ขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าถ้าเช่ารถยนต์ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมทางมันแคบมากเลยนะทุกคนจริง ครับ ก็ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นมาแล้วผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนผมตื่นเต้นมากเลยฮะตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
เต้นครับพี่
ตื่นเต้นไหมครับ
เต้น
ไม่ได้จับกล้องนานนะทุกคนโคตรอายอ่ะเอาจริงถ้าสมัยก่อนนี่แบบดีดาแล้วตอนนี้อายจัด เดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วกันบ๊ายบาย แล้วมึงก็มานั่งชิวกันเนี่ย คือแม่งถ้ามีที่นอนให้กูเนี่ยกูหลับได้เลยเนี่ย
เย็นสบายจัดอะไอ้เหี้ย
จริง กูอยากเล่น challenge กับมึงอะ
เล่นอะไรวะ
เผยฉุบใช่ไหม
เออ
ใครแพ้ มึงเดินไปตรงนู้นแล้วมึงก็แบบเงียบเว้ย
อีโจไอ้สัตว์อายเขาไอ้เหี้ย โจเพื่อน
มึงจะทำตอนไหน
ติดไฟแดง
ติดไฟแดง
<laughs>
แล้วไงต่อ
ดูคูเกตอยู่คนเดียวไอ้
ไม่กู get กูเข้าใจ
เออ เอาตามตัวนะทุกวันเนี่ยแบบ เพื่อนในดิสเนี่ยกูแบบไม่ได้เข้าไปส่วนใหญ่กูดูเป็นคน introvert ป่ะวะ
ไม่นะกูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่แบบว่า อยู่คนเดียวเตรียมตัวอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าทุกวันนี้เรายิ่งโตขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
การใช้ชีวิตอ่ะมันจะเป็นแบบอยู่คนเดียวอะ มึงสังเกตไหมตอนแบบม.1หรือแบบประถมอะไรเงี้ยเพื่อนแม่งเยอะชิบหายเลย
คือสัตว์
แต่ตอนเนี้ยพอเริ่มแบบว่าโตขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนมันก็เริ่มแบบจางลงจางลงอย่างเงี้ย
อืมใช่
ตอนม.1มีเพื่อนเป็นกลุ่มกูก็มีเป็นกลุ่มใหญ่เลยอะ เสร็จแล้วทีนี้แม่งก็แบบพอขึ้นม.2ม.3อย่างงี้ใช่ไหมกลุ่มก็ค่อยๆ
เรื่องแตก
มันก็ไม่เชิงแตกหรอก
มันไม่แตกอะมันแบบ
แต่มันเชิงแบบ
แยกย้าย
เล็กลงเล็กลงอะไรเงี้ยคนนู้นไปอยู่ห้องนู้นคนนี้ไปอยู่ห้องนี้พออยู่คนละห้องกันมันก็แบบก็ไม่สนิทกันอะ แต่กูรู้สึกว่าแบบการใช้ชีวิตกูเพิ่งเข้าใจคำที่แบบผู้ใหญ่พูดอะว่าแบบว่าทำไมถึงให้กูมีแฟนตอนช่วงมหาลัยเพราะว่า
จริง
ถ้าช่วง
มันผ่านไปแล้วอะผ่านแบบการเตรียมตัวแบบเออ
เออ
มหาลัยมันก็แบบเรียนไปแล้วก็เรียนจนแบบเอาให้รอดอะเนี่ยก็มีแฟนมันก็แบ่งเวลาได้
ถ้าช่วงแบบวัยรุ่นอย่างงี้ใช่ไหมกูรู้สึกว่าวัยคำว่าวัยรุ่นอ่ะคือการใช้ชีวิตให้คุ้มอ่ะเพราะว่าแบบ เรามีชีวิตนี้แค่ครั้งเดียวอะ
จริง
แล้วแบบว่า
นี่จริง
ขึ้นมหาลัยไปอย่างนี้ใช่ไหมหรือจบมหาลัยไปแล้วอะจบมหาลัยไปแล้วคือเราทำอะไรอะ ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองอย่างเงี้ย
อืมใช่
มีครอบครัวอย่างงี้ใช่ไหมมีครอบครัวมันก็ไม่ได้มาแบบ
อย่างเงี้ย
เที่ยวอย่างเงี้ยเราอยากทำอะไรเราทำได้หมดโดยที่เราไม่มีใครห้ามเราอะ แล้วเราก็แบบว่า เตรียมชีวิตเข้ามหาลัยอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งถ้าสมมติ กูติดแฟนอย่างงี้ใช่ไหมกูก็เสียมหาลัยไปเลย
ถึงเขาว่าแบ่งเวลายังไงมันก็จัดการยากนะเว้ย
อืม แต่ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะแต่ก็
แต่มันก็ไม่ได้ผิดนะแบบว่าใครจะมีแฟนช่วงแบบ
ไม่ผิดมันไม่ผิดหรอก
ช่ วงเรียกว่าไงวะช่วง
เอาง่ายๆอยู่ที่ว่ามึงจะจัดการไงอะ
มันอยู่ที่ความรับผิดชอบตัวเราเองล้วนๆเลย ทุกคนคือ ผมมีเรื่องจะบอกนะครับ โฟกเป็นเกย์
เหี้ยโจไอ้เหี้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลง จาก ดอยปุยนะฮะตอนนี้คือหมอกลงทุกคน เห็นปะ หมอกลงเยอะมาก
Wow.
เดี๋ยวผมน่าจะลงไปด้านล่างกูขับช้านะเพื่อน
ได้ ผมก็ขับรถซ้ายเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วก็ไปหาอะไรกินกันก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างดีกว่าบ๊ายบาย มาโผล่ร้านเกมได้ไงวะทุกคน <laughs> กูอยู่ร้านเกม รู้ปะ